สวัสดีค่ะ พบกับสวยสุขภาพดีกับต้อยวาไรตี้สี่สิบอัพนะคะ วันนี้ใครที่มีปัญหาผิวแห้งกร้าน ริ้วรอย ร่องลึกขั้นสุดนะคะ บอกได้เลยว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมาก แล้วก็ใช้แล้วบ่อยๆ ใช้บ่อยๆนะคะ จะเห็นผลแน่นอนนะคะ สูตรนี้ทำยังไงนั้น เราไปชมกันได้เลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็ทำการปอกกล้วยกันค่ะ ปอกแบบนี้นะคะ อย่าเอามือไปสัมผัสตัวข้างในกล้วยนะคะ ใส่ไปสักครึ่งลูกก็พอนะคะ ครึ่งลูกก็พอค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำผึ้ง ครึ่งช้อน อีกนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ใส่นมสดอีกหนึ่งช้อน จากนั้นเราก็มาทำการปั่นกันได้เลยจ้า ใครไม่มีเครื่องปั่นนะคะใช้บดเอาก็ได้ค่ะ ได้แล้วนะคะ เราก็เทใส่ถ้วยแล้วก็ พร้อมที่จะไปพอกหน้ากันได้เลย ลักษณะเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มาถึงสูตรนี้นะคะ กล้วยน้ำผึ้งนมสดหลังจากที่เราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะไปพอกหน้าของเราได้เลย สูตรนี้พอกทั่วใบหน้าเลยนะคะ ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ล้างออกนะคะ ก็สูตรนี้สามารถจริงๆแล้วสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันนะคะ เพราะว่ามันนุ่มนิ่มมากละเอียดอ่อนต่อหน้ามากๆเลยนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดู แล้วก็สูตรนี้นะคะ กล้วยเขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ลดความหยาบกร้าน นมสดช่วยเรื่องหน้าใสเนียนนุ่มลดสิว ส่วนน้ำผึ้งนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ผิวขาวขึ้นได้ ลดอาการผิวแพ้ระคายเคือง ใครที่มีอาการแพ้แมสหรือว่ามีผื่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้ในการแก้อาการแพ้ได้นะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ แล้วใครที่ทำแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีม Variety สี่สิบ Up ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ